แชมป์ศุภวัชญ์สุขเอม พลาดท่าพ่ายหนุ่มเซอร์เบีย ตกรอบ แปด คน ชวดคว้าเหรียญทองแดง ในศึกเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์โลกที่บัลแกเรีย อย่างน่าเสียดาย ในการแข่งขันเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์โลก รายการโซเฟียเวิลด์เทควันโดจูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรีย เมื่อคืนวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทย โดยมีจอมเตะไทยลงสนามเพียงคนเดียว ในรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมชาย คือแชมป์ศุภวัชญ์สุขเอม น้องใหม่ของทีมเทควันโดไทยที่เพิ่งลงสนามแข่งขัน รายการระดับนานาชาติเป็นครั้งแรก รอบแรกเอาชนะนิโคลอส แดฟนีจากกรีซ สองต่อศูนย์ ยกเข้ารอบสอง และชนะผ่านนักกีฬาโคลัมเบียที่ถอนตัวจากการแข่งขัน จากนั้นรอบ สิบหก คนเอาชนะการิก เอนคิวล่าจากฝรั่งเศส สองต่อศูนย์ ยก ด้วยคะแนน สิบสาม สิบสาม และ สิบสาม สิบ ผ่านเข้ารอบ แปด คนไปพบกับเชอร์โกคลาจินิกจากเซอร์เบีย ปรากฏว่าแชมป์ศุภวัชญ์สุขเอมที่เสียเปรียบความสูงของรูปร่างพ่ายไป ศูนย์ต่อสอง ยก ด้วยคะแนน เจ็ดต่อสิบสาม และ สี่ต่อเก้า ชวดเหรียญทองแดงไปอย่างน่าเสียดาย หลังจบการแข่งขันแชมป์ศุภวัชญ์กล่าวว่าการแพ้เซอร์เบียครั้งนี้เพราะการเข้าทำที่แตกต่างกัน ซึ่งคู่แข่งสูงกว่า ทำให้เข้าไม่ถึงระยะทำคะแนน รวมทั้งตัวเองยังคิดมากในการเข้าทำในแต่ละจังหวะ อาจจะรู้สึกเกร็งมากเกินไป เพราะเป็นรอบชิงเหรียญทองแดงและตื่นเต้นที่ยังไม่เคยมาแข่งระดับโลกมาก่อน การแข่งขันรายการนี้ถือว่าได้บทเรียนหลายอย่าง เช่น ต้องเล่นให้เร็วขึ้นและร่างกายต้องแข็งแรงกว่านี้ การถอยที่มีระบบ ซึ่งโค้ชได้แนะนำมาแล้ว แต่ตนยังซ้อมไม่มากพอ ดังนั้นจะฝึกให้หนักขึ้นกว่าเดิม สรุปทีมเทควันโดเยาวชนไทย คว้ามาหนึ่งเหรียญทอง สามเหรียญเงิน สองเหรียญทองแดง โดยยังเหลือนักกีฬาคนสุดท้าย คือน้องนิวศศิประภัส สุขอนันต์โชค รุ่นน้ำหนัก ห้าสิบเก้า กิโลกรัมหญิง